สวัสดีค่ะ Ja Tarot สวัสดีคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้นะคะ วันนี้จ๋าจะพาคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ มาอัปเดตพลังงานความคิดความรู้สึกของคนที่คุณกำลังคิดถึงเขาอยู่ในใจนะคะ เรามาดูกันว่าในวันนี้ตอนนี้ คนที่คุณกำลังคิดถึง เขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ คลิปนี้เป็นพลังงานรวมนะคะ ไม่สามารถที่จะตรงได้กับทุกคน อาจจะมีตรงบ้าง ไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย รับกลับไปแต่พลังงานดีๆ พลังงานบวกๆนะคะ จะรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ สามารถแอดไลน์ ไอ ดี ได้ในรายละเอียดเพิ่มเติมที่จะทิ้งเอาไว้ให้นะคะ เรามาดูพลังงานความคิดความรู้สึกที่เขามีต่อคุณในวันนี้กันนะคะ Justice คนคนนี้ต้องเคยทำผิดกับคุณ เพราะไพ่ Justice คือไพ่แห่งความยุติธรรม ในตอนนี้เขาอยากกลับมาคืนความยุติธรรมให้กับคุณ คนที่เคยทำผิดกับคุณ เคย คนที่เคยทำให้คุณเจ็บปวดเสียใจเสียน้ำตาเพราะเขา เขาอยากกลับมาคืนความยุติธรรมให้กับคุณอีกครั้ง ตาชั่งที่มันเคยเอียง การให้การรับที่ไม่เท่าเทียมกัน เขาตั้งใจที่จะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์นี้มัน balance ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันมีการให้และการรับที่สมดุลกัน เขามีความตั้งใจจริงที่จะกลับมาขอโทษ ขออภัย และขอชดใช้ในสิ่งที่เคยทำกับคุณ เจ็ดเหรียญ เขายังมองว่าคุณกับเขาเป็นความแตกต่างที่เติมเต็มซึ่งกันและกัน คุณกับคนที่คุณมาถามถึงเป็นคนที่มีความแตกต่างกันมากนะคะ อาจจะมีการแตกต่างในเรื่องของอายุเชื้อชาติศาสนาภาษาหรือวัฒนธรรม แต่เขามองว่าถึงแม้ว่าคุณกับเขาจะแตกต่างกัน แต่เวลาคุณกับเขาอยู่ด้วยกันมันกลับเติมเต็มซึ่งกันและกันได้อย่างแปลกประหลาด แล้วที่สำคัญนะคะ เขารู้สึกว่าคุณกับเขาถ้าหากเราอยู่ด้วยกัน ถ้าหากเราคบกัน เราสองคนจะเป็นคู่ที่ผลักดันให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิม เขามองว่าคุณสามารถผลักดันเขาให้เป็นคนที่ดีขึ้นได้ และเขาก็สามารถผลักดันคุณให้เป็นคนที่ดีขึ้นได้เช่นกัน เขามองว่าคุณกับเขาเป็นคู่ที่แตกต่าง แต่พร้อมจะสนับสนุนซึ่งกันและกัน และเป็นการสนับสนุนให้ทั้งสองคนไปสู่จุดที่ดีกว่าเดิม จุดที่ดีกว่าเราแยกห่างกัน สองดาบ ตอนนี้เขากำลังอยู่ในช่วงของการสับสนลังเลและกำลังคิดที่จะตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างในความสัมพันธ์นี้นะคะ เขากำลังคิดว่าเขาจะต้องทำยังไงดี แต่มันมีความสับสนกังวลใจอยู่ตรงนั้น เพราะน้ำทะเลก็ยังมีคลื่นซัดและมีพระจันทร์ที่บ่งบอกถึงความสับสนความคิดมาก ความไม่เข้าใจในความรู้สึกของตัวเอง ช่วงนี้เวลานี้ถ้าหากเขานิ่งหรือถ้าหากเขาเงียบไปจากคุณ ขอให้คุณรู้ไว้นะคะว่ามันไม่ใช่การหนีปัญหา ไม่ใช่การหายไป ไม่ใช่การที่อยากจะจบกับคุณจริงๆ แต่เพราะเขายังสับสนไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร หรือเขาควรจะทำยังไงให้มันดีที่สุดกับความสัมพันธ์ที่เขาเคยทำผิดกับคุณ คนคนนี้กำลังคิดทบทวนตัวเองและหาคำตอบที่ดีที่สุดให้กับคุณและเขานะคะ เจ็ดถ้วย เขาอาจจะเคยมองเห็นคุณเป็นตัวเลือกทางเลือก แต่สิ่งที่ไพ่ขึ้นมาเขาเคยเป็นแบบนั้นจริงๆ แต่คุณเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดที่เขามีอยู่ แต่ไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามให้อยู่ในตำแหน่งไหนก็คงไม่มีใครอยากอยู่ในสถานการณ์ของการเป็นตัวเลือก ทุกคนอยากเป็นคนเดียวในความสัมพันธ์ ในวันนั้นถึงแม้ว่าเขาจะมองเห็นนะคะว่าคุณคือคนที่ดีที่สุด เป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดในความสัมพันธ์ แต่ในเมื่อเขายังมีคนอื่น มีช้อยอื่นอยู่ในชีวิตและยังไม่พร้อมที่จะตัดช้อยอื่นออกไป มันก็เลยทำให้ความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันไปต่อไม่ได้ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาสะดุดหยุดลงเพราะการที่เขามีตัวเลือกทางเลือก และไม่ยอมตัดสินใจเลือกสักที หรือบางคนอาจจะตัดสินใจเลือก แต่ณวันนั้นถึงแม้ว่าคุณจะดีที่สุด แต่เขาก็ไม่ได้เลือกคุณ เขาไปเลือกคนที่ตอบโจทย์เขามากที่สุดแทน ซึ่งมันเลยทำให้ความรู้สึกของคุณกับเขามันพังทลาย ทำให้ความสัมพันธ์มันจบลง มันถึงขึ้นมาตั้งแต่ใบแรกว่าเขารู้สึกผิดกับสิ่งที่เคยทำกับคุณ คนคนนี้เคยทำผิดกับคุณเอาไว้มากจริงๆ เด็กถือไม้เท้า เป็นพลังงานของคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ และพลังงานของเขาในตอนนี้คือพลังงานของการอยากกลับมาติดต่อสื่อสารอีกครั้งหนึ่ง เขาอาจจะยังไม่ได้ติดต่อคุณมาแบบชัดเจน แต่คุณจะเห็นสัญญาณการติดต่อสื่อสารมาหาคุณ หรือการทำสัญญาณบางอย่างมาถึงคุณ ซึ่งมันจะเป็นสัญญาณที่คุณสามารถรับรู้และสัมผัสได้ ว่าเขาตั้งใจที่จะพูดจะคุยกับคุณ หรือตั้งใจสื่อสิ่งนี้ให้กับคุณได้รับรู้ถึงการมีตัวตนของเขา มันอาจจะไม่ใช่การส่งข้อความมาหาคุณโดยตรง แต่อาจจะเป็นการวนเวียนเข้ามาในชีวิตของคุณอยู่ห่างๆ หรือพยายามมาพูดมาคุยกับคนที่คุณรู้จัก หรือพยายามผ่านไปผ่านมาในสถานที่ที่เขาคิดว่าคุณจะต้องอยู่แล้วคุณจะต้องเห็นเขา เขาจะส่งสัญญาณแบบนี้มาก่อนนะคะ เพื่อทำให้คุณรู้สึกว่าเขายังไม่ได้หายไปไหน เขายังวนเวียนอยู่รอบๆตัวคุณ ห้าถ้วย และสาเหตุที่ทำให้เขายังไม่กล้าเข้ามาหาคุณตรงๆในตอนนี้นะคะ เพราะเขารู้ดีนะคะว่าคุณผิดหวังเสียใจกับความเป็นเขา คุณผิดหวังเสียใจกับสิ่งที่เขาเคยทำกับคุณ คุณคาดหวังกับความรักความสัมพันธ์นี้มาก และคุณไม่เคยคิดมาก่อนว่าเขาจะทรยศหักหลังคุณ แต่สุดท้ายสิ่งที่คุณได้รับจากเขามันยากเกินกว่าที่คุณจะเข้าใจ มันยากเกินกว่าที่คุณจะทำใจได้ เขารู้ดีว่าความผิดครั้งนี้มันร้ายแรงมาก ดังนั้นการที่เขายังไม่กล้าเข้ามาติดต่อคุณโดยตรง หรือไม่กล้าทักทายคุณมาโดยตรง เพราะเขามีความรู้สึกผิดรู้สึกกลัว เลยพยายามส่งสัญญาณมาก่อนว่าเขายังไม่ได้หายไปไหน และอยากดู action จากคุณว่าคุณจะมีปฏิกิริยายังไง ถ้าหากคุณเห็นเขา หรือคุณรับเรื่องรับรู้เรื่องของเขา คุณจะมีท่าทีปฏิเสธไหม หรือคุณจะเฉยๆ หรือคุณพร้อมที่จะคุย เขากำลังพยายามสื่อสารมาเพื่อจับสัญญาณของคุณนะคะ เด็กถือดาบ และถ้าหากเขามั่นใจว่าคุณไม่ปฏิเสธเขา ถ้าหากเขามั่นใจว่าถ้าหากเขาทักทายคุณมาแล้วเขาจะคุณจะคุยกับเขา คนคนนี้จะรีบเลยนะคะ คนคนนี้จะรีบติดต่อคุณมา จะรีบเข้ามาพูด จะรีบเข้ามาคุย จะรีบเข้ามา มีปฏิสัมพันธ์กับคุณในทันที เพียงแค่ขอให้เขาจับสัญญาณได้ว่าคุณยังเปิดประตูให้เขาเข้ามาคุยเข้ามาเจรจา และคุณจะไม่ผลักไส ไม่ด่าทอ ไม่ต่อว่าเขา และไม่ผลักให้เขาออกห่างไปจากเดิมอีก ถ้าหากเขาจับสัญญาณได้ว่าคุณพร้อมจะคุย และคุณยังพร้อมที่จะเปิดโอกาสให้เขาเข้ามาแก้ไขหรือแก้ตัว คนคนนี้จะรีบกลับมาในทันทีนะคะ The Hierophant ครั้งนี้เขาได้บทเรียนมากๆนะคะ การเลิกลาตัดจบของคุณกับเขาในครั้งนี้ คนคนนี้คนที่คุณมาถามถึงเขาได้บทเรียนที่หนักหนาสาหัสมาก และบทเรียนที่เขาได้รับมันทำให้เขารู้ใจตัวเอง มันทำให้เขารู้ว่าการที่เขามีตัวเลือกทางเลือกอื่น มันไม่ใช่สิ่งที่ดี ไม่ใช่สิ่งที่ควรทำ เพราะถ้าหากวันใดวันหนึ่งคุณมีตัวเลือกทางเลือก แล้วเขาเป็นหนึ่งในตัวเลือกทางเลือก เขาก็คงรับไม่ได้ และการที่บางกรณีเขาไปเลือกคนอื่นที่คิดว่าเหมาะสมกับเขามากที่สุดในวันนั้น มันก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ในแบบที่เขาต้องการ มันอาจจะได้ผลลัพธ์ที่เลวร้าย หรืออาจจะได้ผลลัพธ์ที่คาดไม่ถึง ซึ่งคุณก็อาจจะไม่คาดคิดเหมือนกัน ว่าเขาจะเจอประสบการณ์ที่เลวร้ายผ่านมา แต่บอกได้เลยนะคะ จากการที่เขาไม่เลือกคุณ หรือการที่เขาไปเลือกคนอื่น เขาได้ประสบการณ์ที่เลวร้าย และมันทำให้เขาบทได้รับบทเรียนอย่างแสนสาหัส แต่การได้รับบทเรียนครั้งนี้เอง มันทำให้เขาตื่น มันทำให้เขาเข้าใจความรู้สึกของตัวเอง มันทำให้เขารู้สึกผิดกับคุณ และรู้สึกอยากกลับมาแก้ไข อยากกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้น คนคนนี้ถ้าหากไม่เจ็บ ไม่ได้รับบทเรียน ยากนะคะ ที่จะเข้าใจอะไรแบบนี้ ไนท์ถือเหรียญ การกลับมาของเขาในครั้งถัดไปนะคะ ถ้าหากเขาได้รับสัญญาณจากคุณว่าคุณไม่ไม่ผลักไสไม่ด่าทอ ไม่ต่อว่าเขา เขาจะกลับมาพร้อม ที่จะสร้างความเชื่อมั่น ความมั่นใจให้กับคุณอีกครั้ง คนคนนี้จะกลับมาพร้อมความชัดเจน ความมั่นคง และจะไม่มีการกระทำใดๆ หรือคำพูดอะไรที่ทำให้คุณต้องสงสัยกับการกลับมาของเขาอีก เขาจะชัดเจนว่าเขากลับมาเพราะอะไร และเขาจะทำทุกอย่างให้คุณกลับมาเชื่อมั่นและมั่นใจในตัวเขาให้ได้อีกครั้ง คนคนนี้ตั้งใจที่จะกลับมาทำทุกสิ่งทุกอย่างในความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้น และเขาจะกลับมาพร้อมความชัดเจนและมั่นคง ในวันที่เขาได้รับสัญญาณบางอย่างจากคุณว่า คุณยังไม่ได้ผลักไสเขาและจะไม่ ไม่ผลักเขาออกไปไกลกว่าเดิม The Moon ในตอนนี้เขาคิดถึงคุณมาก บอกได้เลยนะคะ คิดถึงมากๆ โดยเฉพาะเวลาที่เขาอยู่เพียงลำพัง เวลาที่เขาอยู่คนเดียว เวลาก่อนนอน หรือเวลากลางคืน เวลาที่คุณกับเขาเคยใช้ด้วยกัน คนคนนี้คิดถึงคุณมาก คิดถึงจนแทบจะนอนไม่ได้ กินไม่ได้ เขาแทบจะนอนไม่หลับเพราะความคิดถึงคุณ บางครั้งจะรู้สึกว่าคุณกับเขามีความคอนเน็ก มีความเชื่อมโยงกันนะคะ อาจจะมีบางคืนที่คุณนอนหลับไปแล้ว แต่คุณตกใจตื่นตอนตีสองตีสาม แล้วคิดถึงเขา นั่นเป็นเพราะพลังงานความคิดถึงเขาที่ส่งไปถึงคุณ มันทำให้จิตใต้สำนึกของคุณสัมผัสได้ว่ามีใครบางคนรอคอยและคิดถึงคุณอยู่ จนทำให้คุณตกใจตื่นขึ้นมา ซึ่งเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องที่สามารถเกิดขึ้นได้จริงๆนะคะ หกไม้เท้า เขายังอยากกลับมาทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขามันสามารถไปต่อได้ เขายังอยากให้ความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ประสบความสำเร็จและสามารถเป็นอนาคตของกันและกันได้ เหมือนที่ขึ้นมาตั้งแต่ใบที่สองนะคะ เขามองว่าคุณกับเขาเป็นคู่ที่แตกต่างกันแต่ลงตัว เป็นคู่ที่อยู่ด้วยกันแล้วจะทำให้ทั้งคู่เป็นคนที่ดีขึ้นเป็นคู่ที่จะทำให้ทั้งสองคนประสบความสำเร็จ เขายังอยากกลับมาประสบความสำเร็จพร้อมๆกับคุณ ยังอยากอยู่ข้างคุณในวันที่คุณสำเร็จในสิ่งที่คาดหวัง และอยากให้คุณอยู่ข้างเขาในวันที่เขาเป็นคนที่ดีขึ้น เขายังมองไกลไปจนถึงการแต่งงาน การสร้างครอบครัวกับคุณ คนคนนี้ยังอยากกลับมาและทำทุกอย่างให้มันสำเร็จตามที่ควรจะเป็นนะคะ The Strength และในครั้งนี้นะคะ เขาอยากกลับมาดูแลปกป้องคุณทั้งร่างกายและจิตใจ ถึงแม้ว่าคุณจะแตกต่างกันมาก ถึงแม้ว่าคุณอาจจะมีความไม่เชื่อใจไม่มั่นใจในความเป็นเขา แต่คนคนนี้เจตนาของเขา เขาอยากกลับมาปกป้อง อยากกลับมาดูแลคุณ อยากทำให้คุณได้รับความทุกข์ใจและทุกข์กายให้น้อยที่สุด และถึงแม้ว่าเขาจะปกป้องดูแลคุณ แต่เขาจะยอมให้กับคุณนะคะ คุณอยากให้เขาทำอะไร เขาจะพร้อมยินดีทำให้คุณทุกอย่าง ถ้าหากสิ่งนั้นมันทำแล้วทำให้คุณยิ้มได้ สิ่งเดียวที่เขาจะไม่ยอมทำให้กับคุณนั่นก็คือ ถ้าหากคุณขอให้เขาหายไปจากชีวิตคุณ นี่คือสิ่งที่เขาไม่มีวันทำได้ แต่เขาจะยอมทำทุกอย่างเพื่อดูแลรักษาร่างกายและจิตใจของคุณ และยอมคุณเพียงแค่คนเดียว นี่คือความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณในตอนนี้นะคะ ต่อไปเรามาดูธาตุและราศีที่มีโอกาสตรงกับคลิปนี้ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เรามาดูว่ามีธาตุใดราศีใดบ้างนะคะ ชาวราศีพิจิก ชาวราศีเมษ ชาวราศีมังกร เดี๋ยวจ๋าขอปิดไว้ก่อนนะคะ และชาวราศีกันย์ คนที่เกิดวันที่ สิบสาม ยี่สิบสาม คนที่เกิดวันที่ สี่ สิบสี่ ยี่สิบสี่ คนที่เกิดวันที่ สิบห้า ยี่สิบห้า คนที่เกิดวันที่ เก้า สิบเก้า ยี่สิบเก้า และมีอีกใบหนึ่งมันติดมาเดี๋ยวจ๋าเปิดเพิ่มให้นะคะ ชาวธาตุไฟราศีเมษสิงห์ธนูนะคะ ถ้าหากใครไม่มีธาตุและราศีตามที่จ๋าบอก แต่สิ่งที่พี่ไพ่บอกออกมา มันตรงกับสถานการณ์ที่คุณกำลังพบและกำลังเจออยู่ในตอนนี้ คลิปนี้ก็มีโอกาสเป็นของคุณได้ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ จ๋ารบกวนกดกระดิ่งกดติดตามเป็นค่าครูให้จ๋าด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ